สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมวินจากสาขาสยามพารากอนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับสำหรับฝั่งของเกมมิ่งวันนี้ก็มี product ตัวใหม่มาจากทาง Beyerdynamic นะครับมาแนะนำกันชื่อรุ่นก็คือ Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย นะครับผม ต่อมาเรื่องที่ตัวกล่องกันก่อนเลยนะครับผมก็ตัว packaging เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวตระกูลของ ดี ที เจ็ดร้อย กับ ดี ที เก้าร้อย Pro X นะครับก็คือจะเป็นตัวของกล่องกระดาษนั่นเอง แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีรูปโลโก้นะครับของตัว MMX หนึ่งร้อย อยู่อ่ะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีคำเปรยไว้ว่า Studio Class Analog Gaming Headset นะครับผมก็เมื่อเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็จะพบกับหูฟังนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของไมโครโฟน อุปกรณ์ที่ให้มานะครับมันจะมีสายสัญญาณเป็นอนาล็อกรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นระบบอนาล็อกล้วนนะครับไม่มีตัวของ sound card เนาะ ตัวสายที่เขาให้มาจะมีสองชุดนะครับชุดหนึ่งจะเป็นต่อกับอุปกรณ์พวก mobile device พวกแท็บเล็ตพวกนั้นนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี นั่นเองแล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็มาดูกันที่ตัวเนื้องานของตัว Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย กันก่อนเลยนะครับผมก็วัสดุโดยรวมก็ยังคงใช้เป็นพลาสติกแข็งเหมือนเดิมนะครับผมก็มีความแข็งแรงส่วนตัวก้านปรับระดับเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นก้านเหล็กนะครับตัวนี้ก็ช่วยเสริมความแข็งแรงได้ดีมากๆในส่วนของแผ่นฟองน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นหนังเทียมนะครับตัวเนื้อโฟมเนี่ยก็คือจะเป็น memory foam ตามยุคสมัยเลยก็คือแผ่นมีความอ่อนนุ่มนะครับสวมใส่ได้นานนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม volume เพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม mute ไมค์อีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับสำหรับ Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือตัวแพดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายมากๆนะครับด้วยการที่ว่า เราบิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะมีล็อกอยู่นิดนึง เมื่อเราบิดจนคลายล็อกเนี่ยตัวแพดก็จะหลุดออกมาได้เลยก็คือเราสามารถเปลี่ยนทั้งชิ้นแบบนี้ได้เลยนะครับผม เวลาสวมกลับก็บิด ตามเข็มนาฬิกาให้มันล็อกนิดหนึ่งเท่านั้นเองมันจะมีเขี้ยวล็อกของมันอยู่ครับผมซึ่งสำหรับท่านใดที่ใช้จนแพดมันเปื่อยขาดหรือว่าเสื่อมสภาพเนี่ยก็สามารถมาติดต่อที่หน้าสาขาได้นะครับผมสำหรับการสั่งซื้อต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับตัวนี้ก็มีความพิเศษแตกต่างจากรุ่นอื่นๆอยู่พอสมควรเลยก็คือทางแบรนด์เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์นะครับขนาด เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรเลยก็คือค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่กว่า gaming รุ่นอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับจุดขายของเขาหลักๆคือความคมชัดของเนื้อเสียงก็คือจากที่ผมลอง test เนี่ยก็คือมีความเป็นธรรมชาติมากเหมือนเราพูดปกติเลยเพียงแต่ว่ามันมี pop filter มาให้ด้วยเนี่ยมันเลยอาจจะทำให้โทนเสียงของเราเนี่ยหนาขึ้นนิดนึง แต่ว่าข้อดีของ Pop Filter ตัวนี้ก็คือช่วยกรองเสียงรบกวนรอบๆออกนั่นเองสำหรับการใช้งานตัวไมโครโฟนนะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อกับตัวหูฟังโดยตรงได้เลยนะครับตัวช่องเสียบเนี่ยเขาจะมีอยู่สองช่องเนาะก็คือให้เราเลือกเสียบช่องข้างบนนะครับ ก็ประกอบปุ๊บก็สามารถใช้งานได้เลย ต่อมาก็มาดูในส่วนของสายสัญญาณกันบ้างนะครับ โดยที่ MMX ร้อย รุ่นนี้เขาให้สายมาทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ชุดแรกเนี่ยจะเป็นสายเป็น สามจุดห้า ปกติเลย ก็คือมี สาม บั้ง พูดง่ายๆก็คือจะมีลายไมโครโฟนอยู่ที่ตัวแจ็คเลยนะครับผม โดยที่ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นผ้าถักนะครับ ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรสำหรับอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้เนี่ยก็คือจะแยกลายไมโครโฟนกับหูฟังออกนะครับสำหรับใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นสายผ้าถักเหมือนกัน ชุดนี้จะมีความยาวกว่านะครับอยู่ที่ สอง เมตรครับผมสำหรับใครที่ต่อกับหลังเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้สบายๆเลยละครับออยากจะให้สังเกตตัวหัวแจ็คมันนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีด้านหนึ่งที่มันเป็นหัวทรงแบนกับอีกด้านหนึ่งจะเป็นทรงกลมเนาะตัวหัวที่มันเป็นทรงแบนเนี่ยก็คือจะเป็นด้านที่เราเอาไว้ต่อกับตัวหูฟังนะครับ ส่วนด้านกลมก็คือต่อกับพวกอุปกรณ์ดีไวซ์ที่เราจะใช้งาน อันนี้อาจจะต้องสังเกตกันนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายในส่วนของสเปคกันต่อนะครับสำหรับ Beyerdynamic MMX ร้อย เนี่ยครับเริ่มต้นมีค่า impedance ที่ สามสิบสอง โอห์มนะครับมีค่า frequency อยู่ที่ ห้าถึงสามหมื่น เฮิรตซ์นะครับก็ด้วยสเปคประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้ขับยากจนเกินไปนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับจะเอาไปต่อกับพวก Nintendo Switch หรือจอยของ พี เอส สี่ พี เอส ห้า พวกนี้หรือ พี ซี พวกนี้ก็คือขับได้สบายๆครับในส่วนของ driver นะครับก็จะเลือกใช้เป็น Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับสำหรับน้ำหนักของตัว Headphone นะครับรวมสายรวมไมค์แล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับที่น้ำหนักอาจจะสูงนิดนึงเนี่ยก็เพราะว่าตัวเนื้องาน material เขาเนี่ยตัวก้านเขาใช้เป็นก้านเหล็กนะครับมันเลยทำให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่า Headphone ของ gaming รุ่นอื่นๆนิดนึงแต่ก็แลกกับการที่ว่าได้ความแข็งแรงของตัวเนื้องานนั่นเอง การควบคุมของตัว Beyerdynamic MMX ร้อย นะครับตัวของ volume ปรับลดเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ fix นะครับก็คือจะมีมีล็อกของมัน นะครับส่วนปุ่ม mute ไมค์เนี่ย ถ้าปุ่มมันจมลงไปอันนี้คือไมค์ยังใช้งานได้ปกติอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ mute ไมค์เนี่ยก็คือเราให้ต้องกดปุ่มให้ยกขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นการ mute ไมค์ต่อไปเดี๋ยวเราเข้าช่วงทดสอบเสียงกันเลยนะครับผมว่าเจ้า Beyerdynamic MMX ร้อย เนี่ยจะสามารถฟังเพลงดูหนังและเล่นเกมได้เป็นยังไงบ้างนะครับ
Scanning ahead.
Come on, Decepticon punk!
What?
Grab that bag. Get ready to run.
Why? What's happening?
We're going that way. Be ready.
Oh, is there someone else or not? 'Cause I wanna keep you close. I don't wanna lose my spot. 'Cause I need to know if you hurting him or you hurting me. If I ain't with you, I don't wanna be. Is there someone else or not? Ooh, or not?
ครับผมนี่คือการทดสอบไมโครโฟนของเจ้าหูฟัง Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย นะครับ ก็หูฟังตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งแตกต่างจากหูฟังเกมมิ่งรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนแบบ Cardioid Condenser ที่มีขนาดแคปซูลเนี่ยถึง เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรเลยนะครับผมเขาก็จะสามารถให้เสียงที่คมชัดเป็นธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ยังสามารถช่วยตัด noise ที่อยู่รอบๆออกไปได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาจากเสียงผมที่พูดอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับกับการทดสอบเสียงคร่าวๆนะครับของ Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย นะครับผมก็สัมผัสแรกเลยนะครับที่รู้สึกได้เลยคือเจ้าตัว เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เนี่ยให้มิติที่โอบล้อมมากๆครับก็ค่อนข้างแปลกใจเลยทีเดียวสำหรับ Studio สองจุดศูนย์ Channel นะครับในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยของย่านเบสนะครับอาจจะไม่ได้มีมวลแบบกระแทกกระทันมากนะครับผมเป็นมวลแบบปานกลางแต่ว่าให้ Impact ที่ชัดนะครับฟังสนุกอยู่ในส่วนของเสียงนักร้องเนี่ยก็คือมีความชัดเคลียร์เป็นธรรมชาติมากๆนะครับถ้าฟังเพลงเนี่ยตำแหน่งของนักร้องเนี่ยจะค่อนข้างอยู่นำหน้าตำแหน่งของชิ้นดนตรีอื่นๆเล็กน้อยนะครับในส่วนของเสียงกลางแหลมเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับตระกูลมอนิเตอร์เลยก็คือมีความชัดเคลียร์มากๆนะครับการแยกชิ้นดนตรีซ้ายขวาพวกนี้ detail เสียงชิ้นดนตรีลายกีตาร์พวกนี้ครับคือทำออกมาได้พลิ้วไหวได้ดีมากๆส่วนเสียงปลายแหลมเนี่ยก็คือทอดตัวได้ค่อนข้างไกลแต่ว่าเป็นแหลมที่ไม่ได้จัดจ้านมากนะครับก็คือสามารถฟังได้นานครับผมไม่ได้รู้สึกล้าหูมากในส่วนของวิธีเสียงเนี่ยก็อย่างที่พูดไปแล้วเนาะว่ามิติเนี่ยค่อนข้างจะโอบล้อมแล้วก็ให้ feeling ที่แบบเป็นธรรมชาติมากอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับถ้าเทียบกับหูฟังเกมมิ่งตัวอื่นๆแต่ว่าในเรื่องของมิติด้านลึกเนี่ยการแบ่ง layer ชั้นเสียงพวกนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆครับถ้ามองในส่วนของการเล่นเกมจากที่ลอง test ทั้ง Open World เนาะทั้ง เอฟ พี เอส เลยเนี่ย เอฟ พี เอส เองเนี่ยถึงแม้ว่า stage ไม่ได้กว้างมากแต่ว่า ทิศทางเสียงด้านลึกด้านข้างพวกนี้คือระบุได้อย่างชัดเจนครับผมสำหรับในแนวแบบพวก Open World พวกนี้ก็คือสามารถเก็บบรรยากาศรอบๆได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับพวกแบบบรรยากาศของในถ้ำในท่อพวกนี้การก้องของเสียงคือทำออกมาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยล่ะครับในเชิงของการดูหนังนะครับ สำหรับหนังแบบพวกแอคชั่นบู๊ล้างผลาญอย่างของไมเคิลเบย์อะไรประมาณนั้นน่ะก็อาจจะไม่ได้ตูมตามหรือว่าสนุกมากนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องแบบเสียงเอฟเฟกต์เสียงกระจกแตกเสียงรถวิ่งอะไรพวกนี้บรรยากาศโดยรวมพวกนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆครับ ก็และนั่นคือทั้งหมดของ Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย นะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเหมาะกับใครบ้างนะครับก็ คนที่ใช้งานหลายหลาย device นิดนึง ทั้งแบบ Nintendo Switch แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือพวกนี้ครับ ก็คือมันจะเชื่อมต่อค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้แบบอยากจะใช้งานในเรื่องของ เจ็ดจุดหนึ่ง เท่าไหร่นะครับ คืออยากได้เป็นสเตอริโออยากได้คุณภาพไมค์ดีๆหน่อยเนี่ย Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับราคาค่าตัวของ Beyerdynamic MMX หนึ่งร้อย นะครับผมก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับผมก็สามารถจับต้องกันได้นะครับสำหรับตัว demo ตัวทดลองนะครับ ตอนนี้ก็จะมีให้ทดลองที่มั่นคงแกดเจ็ตสาขาสยามพารากอนนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถดูได้ทางช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee หรือจะเป็นเว็บไซต์หลักของทางมั่นคงเองก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมวินจากสาขาสยามพารากอนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ